มครับ มาดูที่ออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้มกันนะครับ อันแรกครับคือไรโบโซมครับ ไรโบโซมเนี่ยจะพบได้ในเซลล์ทุกชนิดเลยนะครับ ในเซลล์ทุกชนิดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโพคาริโอตหรือว่ายูคาริโอตนะครับ จะพบไรโบโซมได้หมดเลยนะครับจำไว้นะ ในเซลล์ทุกเซลล์จะมีไรโบโซมอยู่นะครับ เป็นออร์แกเนลที่มีในเซลล์ทุกเซลล์เลยนะ ไรโบโซมครับ มีขนาดเล็ก ไม่มีเยื่อหุ้มประกอบจากหน่วยย่อย 2 หน่วยครับ เห็นไหมจะมีหน่วยย่อย 2 หน่วยนะครับ คือหน่วยย่อยขนาดเล็กกับหน่วยย่อยขนาดใหญ่นะครับ มาประกบกันก็จะกลายเป็นไรโบโซมนะครับ แบบนี้นะ ในโพคาริโอตครับ จะมีขนาดเท่ากับ 70S ครับ โอเคไหมตัว S ตัวนี้ครับ มันเป็นหน่วยอย่างหนึ่งนะครับ เป็นค่าความถ่วงจำเพาะนะครับ ตัว S ตัวนี้นะ เรียกว่า Svedberg unit นะครับ โอเคไหมยิ่งค่ามีน้อยเท่าไหร่เนี่ย แสดงว่าน้ำหนักยิ่งน้อยนะครับ 70S นะครับสำหรับโพคาริโอตนะ ส่วนยูคาริโอตครับ จะใหญ่กว่าจะมีขนาด 80S นะครับ โอเคไหม 80S นะ แสดงว่าของยูคาริโอตเนี่ย ไรโบโซมจะใหญ่กว่าของโพคาริโอตนะครับ เพราะว่ามี 80S นะ ไรโบโซมครับที่บอกไปแล้วนะว่าสร้างมาจากนิวคลีโอลัสในนิวเคลียสนะครับ นิวคลีโอลัสอยู่ในไหนครับ อยู่ในนิวเคลียสนะ เป็นก้อนกลมๆที่อยู่ภายในนิวเคลียสอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือก้อนนิวคลีโอลัสนะ ก้อนนี้จะสร้างไรโบโซมได้นะครับ ตัวไรโบโซมนะครับ มันจะประกอบขึ้นจากโปรตีนแล้วก็ RNA นะครับ ไรโบโซมคือตรงไหนครับ ก็คือเม็ดๆพวกนี้นะครับ เม็ดๆที่เกาะอยู่ตรงไหนครับเนี่ย เกาะอยู่ที่ RER นะครับ หรือว่าอาจจะเห็นลอยอยู่ในไซโตซอลก็ได้นะครับ โอเคไหมหน้าที่ของไรโบโซมครับ พวกที่เกาะบน RER เนี่ยจะทำหน้าที่สร้างโปรตีนที่จะส่งออกนอกเซลล์นะครับจำได้ไหมเวลาที่ RER สร้างโปรตีนเนี่ยจะต้องไปที่ Golgi body ก่อนนะครับ พอผ่าน Golgi body แล้วก็จะส่งโปรตีนเนี่ยออกจากนอกเซลล์นะครับ โปรตีนที่ส่งออกนอกเซลล์นี้เช่นอะไรบ้างครับ เช่นพวกน้ำย่อยใช่ไหมน้ำย่อยหรือก็เป็นพวกเอนไซม์ที่ใช้สำหรับย่อยอาหารนะครับ ก็เป็นโปรตีนเหมือนกันนะ พวกนี้ต้องถูกส่งออกนอกเซลล์นะครับ เพื่อไปย่อยอาหารภายนอกเซลล์นะ แล้วก็พวกที่ไม่ได้เกาะบน RER ครับ จะทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนที่ใช้ภายในเซลล์ครับ ในเซลล์เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการใช้งานโปรตีนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นครับไรโบโซมที่ไม่ได้เกาะที่ผิว RER ครับ พวกที่ลอยอยู่ตามไซโตซอลเนี่ยจะมีหน้าที่ในการสร้างโปรตีนที่ใช้ไว้ใช้ภายในเซลล์เองนะครับ โอเคไหมก็คือเม็ดๆพวกนี้นะที่ลอยอยู่ในไซโตซอลนะครับ ไรโบโซมที่ลอยอยู่ในไซโตซอลเนี่ยจะทำหน้าที่สร้างโปรตีนที่ใช้ภายในเซลล์นะครับ ส่วนผู้ที่เกาะอยู่ตรง RER เนี่ยครับจะทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนที่ใช้สำหรับส่งออกนอกเซลล์นะครับ เช่นพวกน้ำย่อยต่างๆนะโอเคนะครับ เราจะพบไรโบโซมครับในอวัยวะที่มีการสร้างโปรตีนมาก เช่นอะไรล่ะ เช่นกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยผนังกระเพาะอาหารเนี่ยก็มีการหลั่งน้ำย่อยใช่ไหมครับ น้ำย่อยเป็นโปรตีน เพราะฉะนั้นก็จะมีไรโบโซมอยู่มากนะครับโอเคนะ ตำแหน่งที่พบไรโบโซมนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วนะก็คือเกาะกับ RER ใช่ไหมพวกที่เกาะกับ RER ครับเราจะเรียกว่า fixed ไรโบโซมนะครับ fix หมายถึงว่าถูกตรึงเอาไว้ใช่ไหมก็คือถูกตรึงให้ติดไว้กับอะไรครับ ติดไว้กับ RER นะครับ ก็เรียกว่า fixed ไรโบโซมนะ คือพวกนี้ครับเห็นไหม แล้วก็พวกที่ลอยอยู่ในไซโตพลาซึมครับ พวกนี้เราจะเรียกว่าฟรีไรโบโซมครับ ฟรีก็คือเป็นอิสระครับ โอเคไหมคือมันจะลอยไปยังไงก็ได้ครับ ภายในไซโตซอลเนี่ย ภายในไซโตพลาซึมเนี่ยครับ เห็นไหม พวกนี้จะเป็นไรโบโซมที่มีความเป็นอิสระนะครับทำหน้าที่อะไรครับ พวกนี้จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนที่ใช้ภายในเซลล์นะครับ ส่วนพวก fixed ไรโบโซมจะทำหน้าที่สร้างโปรตีนที่ใช้สำหรับส่งออกนอกเซลล์นะครับ โอเคนะ อีกส่วนหนึ่งครับ จะเกาะอยู่ที่เยื่อหุ้มนิวเคลียสหรือว่า nuclear membrane ครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็มีเม็ดไรโบโซมอยู่นะครับ คือไรโบโซมเนี่ยสร้างจากนิวคลีโอลัสใช่ไหมดังนั้นครับ มันก็มีโอกาสนะที่มันจะเกาะอยู่แถวๆเยื่อหุ้มนิวเคลียสได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ๆกันเห็นไหม หรือว่าที่ไมโตคอนเดรียก็มีครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าไมโตคอนเดรียเนี่ยมันมี DNA เป็นของมันเอง แล้วก็มีไรโบโซมเป็นของมันเองด้วยนะครับ มันสามารถสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยเพื่อใช้ภายในตัวออร์แกเนลของมันเองก็ได้นะครับ โอเคไหม ขนาดเท่าไหร่ครับไรโบโซมของไมโตคอนเดรีย 70 หรือ 80 ครับ ขนาดเป็น 70S นะครับ เหมือนกับของโพคาริโอตนะจำได้ไหมว่าเรา มีสมมติฐานที่บอกว่าไอ้พวกไมโตคอนเดรียหรือคลอโรพลาสต์เนี่ยมันอาจจะเป็นแบคทีเรียก็ได้นะครับ ดังนั้น ไรโบโซมของมันนี่ครับต้องเป็นขนาดเดียวกับของแบคทีเรียนะครับ ก็คือ 70S นะ โอเคนะครับ ทั้งไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์เลยนะครับคลอโรพลาสต์ก็มีเหมือนกันนะ พวกนี้มันมีสมมติฐานเหมือนกันนะครับ ก็เลยมีไรโบโซมเป็นของตัวเองด้วยกันทั้งคู่นะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวพี่จะสรุปขั้นตอนการขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์นะครับ ตั้งแต่ จากไรโบโซมเลยนะครับ ไปจนถึงกอลจิบอดี้แล้วถูกส่งออกนอกเซลล์เลยนะ เซลล์เนี่ยครับมักจะมีการขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์ครับ เช่น การหลั่งฮอร์โมน การหลั่งสารสื่อประสาทอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าการหลั่งน้ำย่อยเนี่ยก็เป็นการนำโปรตีนออกนอกเซลล์เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นครับ เริ่มต้นจากไรโบโซมนะ ไรโบโซมสร้างจากไหนครับ สร้างจากนิวคลีโอลัสใช่ไหมนิวคลีโอลัสคือตรงนี้นะครับม่วงๆเข้มๆตรงนี้คือนิวคลีโอลัสนะ มันจะสร้างไรโบโซมขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วครับ ไรโบโซมที่สร้างเสร็จเนี่ยจะออกจากนิวเคลียสทางไหนครับ ทางรูที่เรียกว่า nuclear pore นะครับ nucleopore ตรงนี้นะเห็นไหมเพราะว่าผนังนิวเคลียสเนี่ยเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยมันจะมีรูอยู่ใช่ไหมครับ รูตรงนี้ครับมีไว้เพื่อให้ไรโบโซมที่สร้างจากนิวคลีโอลัสเนี่ยครับออกมาจากนิวเคลียสได้นะครับ เสร็จแล้วครับไรโบโซมเนี่ยที่หลุดออกมาจากนิวเคลียสแล้วเนี่ยจะไปเกาะกับผิวของ RER ครับ ตรงนี้โอเคไหมทำให้ RER ตัวนี้มีผิวหยาบนะครับ เพราะว่ามีเม็ดของไรโบโซมเกาะอยู่นะ แล้วก็จะเกิดการสังเคราะห์โปรตีนที่ RER ครับ เพราะว่าไรโบโซมหน้าที่หลักมันก็คือสังเคราะห์โปรตีนอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าไปเกาะที่ RER ครับ บริเวณนั้นก็จะมีการสังเคราะห์โปรตีนขึ้นนะครับ เสร็จแล้วโปรตีนที่สังเคราะห์เสร็จนะครับ จะถูกเก็บไว้ในรูปของถุงเวสิเคิลครับ มันจะอยู่เปล่าๆไม่ได้นะ ต้องมีถุงเวสิเคิลหุ้มอีกทีนึงนะครับ โอเคไหมสีส้มๆนี่คือโปรตีนนะครับ สร้างเสร็จแล้วจะถูกเก็บไว้ในถุงเวสิเคิลนะครับ เพื่อนำส่งต่อไปที่ Golgi body ครับ ส่งต่อไปที่ Golgi body ตรงนี้นะ เพื่อเติมคาร์โบไฮเดรตแล้วก็สารอื่นๆอีกนะครับ พอเติมคาร์โบไฮเดรตและสารอื่นๆเสร็จแล้วใน Golgi body ก็จะส่งออกจาก Golgi body ครับ ซึ่งจะออกมาในรูปของถุง vesicle เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้จะมีการเติมสารพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากตอนแรกขาเข้าเนี่ยไม่ได้มีคาร์โบไฮเดรตนะ แต่พอผ่าน Golgi body ปุ๊บ จะมีการเติมคาร์โบไฮเดรตหรือว่าสารอื่นๆเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ครับ พอเติมเสร็จปุ๊บ มันก็สามารถออกนอกเซลล์ได้ครับเห็นไหมหรือว่าจะไปทำหน้าที่ในการเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมให้กับเยื่อหุ้มเซลล์ก็ได้นะครับ เห็นไหมเพราะว่าในเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีครบ 3 อย่างนะครับ ก็คือมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะครับ ดังนั้นครับต้องผ่าน Golgi body เพื่อเติมไขมันด้วยนะ ก่อนที่จะไปเสริมความแข็งแรงหรือว่าต่อเติม